ที่อ่างทองกันก่อน
อืม
หัวอกของคนเป็นแม่ แน่นอนทำทุกอย่างเพื่อลูกได้
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันครับ ยกมือไหว้ ไหว้วัยรุ่นนะฮะ
อืม
หยุดเถอะแม่ขอร้องอ่ะไปดูนะครับคุณผู้ชม
เดินโง่นี่
เนี่ยป้าไหว้แล้วลูกป้าไหว้แล้วลูกยกมือขึ้นมาพนมมือนี่นะฮะที่เราทำเป็นลูกศรชี้นี่คือคุณแม่ของผู้บาดเจ็บนะครับเป็นภาพนาทีบีบหัวใจโดยภาพกล้องวงจรปิดนี้จะเห็นชายวัยรุ่นบุกเข้ามาในบ้านหลังหนึ่งพยายามที่จะปีนเข้าไปทางหน้าต่างนะครับแล้วก็ใช้มีดฟันลูกชายเจ้าของบ้านไม่นานผู้เป็นแม่ก็เดินออกมายกมือไหว้ผู้ก่อเหตุพร้อมกับพูดว่าหนูป้าไหว้แล้วลูกจนชายคนที่ก่อเหตุสุดท้ายก็เดินถอยออกไปนะครับโดยผู้เป็นแม่ยังคงยืนกันไว้ไม่ให้เข้าไปทำร้ายลูกซ้ำนะครับก็คือเหตุเกิดที่อำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองนี่แหละครับ
อืม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านหลังเกิดเหตุนะคะไปคุยกับลูกชายเจ้าของบ้านที่ถูกทำร้ายบอกว่ามีผู้ชาย2คนขี่รถจักรยานยนต์มาเรียกพอมองเห็นทั้งคู่ถือมีดมา
เขาเรียกให้ออกมาคุยแหละแต่เห็นแล้วว่าถือมีดมา
เขาก็ไม่ออกไปคุยค่ะ แล้วคนที่ถือมีดเนี่ยเปิดประตูรั้วบ้านเข้ามาเลยพังกระจกห้องด้านล่างแล้วปีนเข้ามาใช้มีดทำร้ายบาดเจ็บ
มีเสื้อก็เลย ผมไม่ได้ออก เขาเลยเปิดประตูเข้าไป เขาก็ปิดประตู
คือมีแผลเนี่ยเย็บไป20เข็มนะ
เขาก็เลยพังกระจก ช่วงนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่ตอนเที่ยงพอดีข้างกับบ้านตรงครัวบางแก้วหน้าครัวบางแก้ว
มีแผลที่หัวที่แขนขาลำตัว คนร้ายที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกไม่ได้มาครั้งแรกนะคะมาทำร้ายเป็นครั้งที่2แล้วตอนแรกที่เกิดเรื่องแจ้งความเอาไว้แต่คดีไม่คืบแล้วก็นี่แหละกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ข้างใน ด้วย
ถามว่าที่เขามาทำร้ายเนี่ยเพราะอะไร
ไม่เห็นหน้าแต่มีเขา
ครับ
เขาบอกน่าจะเป็นเรื่องหึงหวงเพราะเขารู้ว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใครเป็นแฟนเก่าของแฟนสาวเขาเองค่ะ
บอกว่าเป็น มีดมันรับมา
อืม
น่าจะเป็นเรื่องหึงหวง น่าเป็นเรื่องหึงหวงนะมากกว่าถ้าผมเดานะ นั่นแหละ
มันทำไมถึงหึงอ่ะมัน
ก็มันมีแฟนเก่ามัน ทำงานที่เดียวกับผม ตอนนั้นน่ะเพราะตอนนี้ผมออกมาแล้ว ที่เกิดปัญหาเนี่ยออกมาแล้ว
เบื้องต้นได้แจ้งความไว้ยังครับ
แจ้งไว้แล้วครับ ไปแจ้งไว้2 รอบแล้ว
แล้วรอบแรกมันเรื่องอะไร
ก็เรื่องนี้แหละรุมทำร้ายผมก็ไปแจ้งความไว้ก็เพิ่ง2 อาทิตย์เองครับ แล้วก็คดีก็ยังไม่
ขับรถสวนกันมันไม่รู้
แล้วก็คดีก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยแล้วก็มาก่อเหตุในบ้านเอง
เบื้องต้นตำรวจก็ทราบชื่อแล้วก็เบาะแสคนก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ